ด่านชายแดน เชียงของครับสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่เท่าไหร่วะแห่งที่4มั้งครับ มั้งนะ <laughs> เอาเป็นว่าด่านเชียงของแล้วกัน ทำเอกสารด่านเชียงของเสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะเข้าสู่สปป.ลาวครับ เดี๋ยวจะข้าม สะพานแม่น้ำโขง สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่เท่าไหร่ครับแห่งที่เท่าไหร่ <laughs> สิริบอกจำไม่ได้เว้ย แห่งที่เท่าไหร่แห่งที่4มั้ง เดี๋ยวต้องเตรียมตังค์อีกนะครับ รถไม่เกิน
50 บาท
50 บาทเดี๋ยวเตรียมกันแป๊บนึงมี เห็นค่าสะพานครับ50 บาทเนี่ยสะพานตรงนี้ จ่ายไปโอเคมีพอดีเลยนะครับ สุดยอด ข้ามสะพานแม่น้ำโขงครับ บ่อเต็น224 กม.คุนหมิง892 กม.นี่คุนหมิงอยู่นู่นคุณหมิงไปคุนหมิงไหมไปป่ะไปป่ะ หรือจะไปหลวงน้ำทา หรือจะไปคุนหมิงดีกว่า ครับ นี่ครับ50 บาทนะไม้กั้นกระดก นะครับเราก็จะเข้าสู่การข้าม ประเทศไทยนะครับแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงโขงโขง เดี๋ยวจะมีจุดกลับรถครับ นั่น ข้างนู้นก็จะเป็นแขวงบ่อแก้วครับเมืองห้วยทราย เมืองห้วยทรายถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวเมืองห้วยทรายเลี้ยวขวานี่ไปนู่น วิ่งทางดินไปออกพะเยาได้ถ้าวิ่งข้ามแม่น้ำไปนะผมทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วเส้นนั้น ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ส่วนใหญ่จะร้องขากลับครับอันนี้ขาไป ขาไปต้องร้องอะไรนี่ครับมันจะสลับเลนอย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็ซื่อไปนะซื่อไป นี่ครับชิดขวาแล้วครับชิดขวาแล้ว ชิดขวาแล้วครับเชียงของเชียงของ นะเชียงของ เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการเอกสารที่สปป.ลาวครับ นี่ครับเชียงของเดี๋ยวนะชิดขวาโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นสลับเลนเรียบร้อยนะครับคราวนี้พอจะข้าม พอเข้าสปป.ลาวเราก็ท่องไว้เลยครับชิดขวาชิดขวาแซงซ้ายชิดขวาชิดขวาแซงซ้ายนะครับ เข้าสู่เมืองห้วยทรายนะครับแขวงบ่อแก้วจากแขวงบ่อแก้วขับตรงไปก็จะเป็นแขวง หลวงน้ำทาแล้วก็ชายแดนนะครับบ่อเต็นลาวจีน นี่แม่น้ำโขงอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเห็นไหมครับแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงสายมือตรงนู้นก็เมืองห้วยทราย นี่ก็เป็นพวกพี่สิบล้อของไทยนะฮะ ไปขนส่งสินค้าอีกหน่อยเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยพักโรงแรมนี้ได้เลยเนี่ยซ้ายมือ โรงแรมนี้น่าจะหรูหราสุดละณเวลาภายในหน้า ข้างหน้านะกำลังก่อสร้างอยู่ แต่สร้างมานานเหลือเกิน เป็นธงชาตินี่สะพานธงชาติขึ้นเป็นธงชาติสปป.ลาวแล้วนะครับ เขต50ก็เขต50ครับ60รถมันแรง สบายดี นี่สบายดี มาที่ลาวก็ต้องร้องเพลงนี่ครับ โอ้ ดวงจำปา เวลาสองเรา
หลังเต่า
หลังเต่างงงเพลงบ้าอะไรมีหลังเต่าด้วย สิรินี่มันยุ่งไม่เข้าเรื่องนะสิริ อ้าวเดี๋ยวเราก็จะหาที่จอดรถนะครับ ภาษาลาวภาษาไทยก็พออ่านกันรู้เรื่องนะครับ นะ อ่านคาอ่านภาษาอังกฤษก็ได้คา มาทางนี้นี่ เดี๋ยวขากลับเราก็ต้องเสียตังค่าสะพานกลับเหมือนกัน อันนี้เป็นสวนเล่นดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะครับ วันนี้เอา Honda City 1.0 Turbo มา เข้าช่องไหนเข้าช่องนี้ ออกช่องนี้นี่คา เขียนช่องไหนกันแน่วะเนี่ย ฮะ เขียน
นี่
เลย
เออ
ตามนั้นนะ
มีรถบรรทุก
หมายถึง เสร็จพิธีการฝั่งลาวนะครับ ก็ซื้อประกัน นะครับ แล้วก็ กดตู้ภาษี อ่ะเรียบร้อย ขับออก จากด่านนะครับสปป.ลาว เข้าสู่เมืองห้วยทรายครับ หาข้าวกินก่อนหาข้าวกินมีด่านตรวจอะไรวะเนี่ย
น่าจะมีแบบ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
อ๋อนะค่าข้ามสะพานไม่มีแล้ว
มีอีกเดี๋ยวควักนู่นควักนี่อีกอ้าวโอเค เข้าสู่ นะครับสปป.ลาวแขวงบ่อแก้วเป็นธรรมเนียม พอเรามาถึงแล้วเราก็ถ่ายกับป้ายก่อน แอคอาร์ตกับป้ายสักป้ายหนึ่ง โอเคเอ้ยมีวัวมาต้อนรับสิริลงมาถ่ายรูปให้หน่อยสิริ โอเค
สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ หลวงพระบางวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2565 เข้าออกด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านระยะทาง 150 กิโล ขับ 3 ชั่วโมงถึง รถเก๋งไปได้ รถ 4x2 ไปได้ สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ Line ID @TMX1972Z.